สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ค้าจะมาแกะลัง gift shop ให้ทุกคนได้ดูกันแม่ค้าไม่ได้ทำคลิปแกะลัง gift shop ให้ทุกคนได้ดูนานแล้วเนาะวันนี้ลัง gift shop มาลงห้าลังเลยค่ะแล้วก็มาดูพร้อมๆกันว่าวันนี้จะมีของอะไรสวยๆงามๆมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูบ้างมาดูกันที่ลังแรกเลยค่ะแกะออกมาก็จะเป็นนี้เลยกรรไกรตัดเล็บกระจกแล้วก็ตัวนี้ลูกโป่งน้ำลูกโป่งน้ำขายดีมากเลยค่ะช่วงนี้เด็กๆเขาจะเอาไปเล่นน้ำแล้วก็อากาศร้อนด้วยในช่วงสงกรานต์ลูกโป่งน้ำนี่คือ number one ขายดีมากเลยค่ะลังที่สองก็ยังเป็นลูกโป่งน้ำอยู่ค่ะสั่งมาเยอะมาก สี่สิบห้าสิบ โหลแล้วค่ะอันนี้ล็อตที่สองสั่งมาตุนไว้สงกรานต์นี้ไม่พอขายแน่นอนค่ะแล้วก็ต่อมาอยู่ในกล่องนี้เป็นแว่นค่ะแว่นกันน้ำเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะตัวนี้ก็ขายดีอันนี้เป็นแบบใสค่ะทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็นกระจกค่ะกระจกหูกระต่ายแบบกลมขายดีมากนี่สีสันก็สดใส ต่อมาลังที่สามค่ะมาดูกันต่อเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นแว่นค่ะสีพาสเทลสีสดใสแว่นกันน้ำเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะในลังนี้สั่งมาห้าสิบโหลค่ะทุกคนจริงๆแล้วปีที่แล้วสั่งมาร้อยโหลก็ไม่พอขายนะคะอันนี้ล็อตสองค่ะที่แม่ค้าสั่งมาล็อตแรกวางขายอยู่หน้าร้านแล้วค่ะอันนี้สั่งมาตุนเก็บไว้เพราะว่าถ้าใกล้ๆถึงวันไม่พอขายแน่นอน สองสาม วันนี้พ่อค้าแม่ค้าต่างอำเภอก็เข้ามาอุดหนุนเข้ามาซื้อไปขายต่อก็มีขายเยอะมากไม่พอขายอันนี้สั่งมาตุนไว้เพราะว่าใกล้วันแล้วต้องวางแผนให้ดีค่ะช่วงกอบโกยด้วย โอเคค่ะต่อมาลังที่สี่ลังที่สี่แล้วใช่ไหมคะใช่ใช่ <laughs> ลังที่สี่แล้วค่ะตัวนี้โอเคมาดูกันว่าลังนี้จะมีอะไรบ้างน่าจะเป็นกิฟต์ช็อปซะส่วนมากค่ะสั่งมาเอาใจสาวๆวัยรุ่นอ๋อตัวนี้เป็นผมปลอมค่ะทุกคนเด็กๆจะชอบมากในช่วงสงกรานต์เขาก็จะเอาไปใส่แบบสลับสีเนาะย้อมผมย้อมอะไรเงี้ยเล่นสงกรานต์ตัวนี้ขายดีเมื่อกี้ที่คาดผมค่ะพวงคาดผมสีชมพูส่วนตัวนี้เป็นพวงกุญแจทุกคนน่ารักมากพวงกุญแจก็ค่อนข้างเยอะนะคะมีหลากหลายเลยค่ะตัวกระตงตัวการ์ตูนขายดีตัวนี้เป็นที่คาดผมหน้าร้อนเนาะสำหรับสาวๆใครจะไปเที่ยวทะลงเที่ยวทะเลมาซื้อได้ค่ะสวยคาดผมน่ารักตัวนี้เป็นกิฟต์กิฟต์ปากเป็ดตัวนี้เป็นกิฟต์ผีเสื้อส่วนตรงนี้เป็นกิฟต์ดาวกิฟต์ดาวกำลังฮิตเลยค่ะตัวนี้ไอช่วงนี้วัยรุ่นขายดีค่ะตัวนี้เป็นยางมัดผมแบบกระปุกแบบถุง ต่อมาลังสุดท้ายค่ะตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นดอกไม้อ๋อใช่ค่ะดอกไม้สีเหลืองสำหรับใส่อันนี้คือมีเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์นะคะเพราะว่าสงกรานต์เนี้ยจังหวัดสุรินทร์เขาจะจัดงานประจำจังหวัดเนาะเป็นการรำบวงสรวงเจ้าพระยาสุรินทร์ภักดีค่ะทุกคนค่อนข้างจะเป็นงานใหญ่แล้วก็เป็นงานประจำปีสำหรับนางรำเขาก็จะหาดอกไม้สีเหลืองหาดอกทานตะวันใหญ่ๆปักที่ผมใส่กับชุดรำในวันสงกรานต์นี้ค่ะอันนี้ก็ค่อนข้างขายดีร้านอื่นเล็งไม่เห็นความสำคัญแต่เราขายดีทุกปีค่ะแล้วก็ที่สั่งมานี้ไม่พอขายค่ะโอเคต่อมาก็จะเป็นกิฟต์คล้ายๆที่แม่ค้าปักบนหัวค่ะกิฟต์ดาว ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ใส่รดน้ำดำหัวในวันสงกรานต์ตัวนี้ขายดีมากค่ะ สั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ร้อยโหลก็ไม่พอขาย โอเคค่ะทุกคนสำหรับ gift shop ที่สั่งมาวันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าชอบดูเราแกะลัง gift shop แล้วก็อยากให้เราทำคลิปแกะลัง gift shop ให้ดูทุกๆวัน แม่ค้าถ้ามีเวลาว่างแม่ค้าก็จะทำให้ดูนะคะ ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ